ผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของถุงน้ำรังไข่ที่เรียกว่า Functional Cyst นะฮะ Functional Cyst นี่ก็ คือถุงไข่นั่นเองนะฮะแต่ว่ามันไม่ตกไข่นี่เป็นถุงน้ำชนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าไข่นี่จะตกในขนาดประมาณ 18 มิลถึง 22 มิลก็คือ 1.8 เซนถึง 2.2 เซนอะไรประมาณนี้นะก็เฉลี่ยก็คือ 2 เซนอะ เท่ากับหัวนิ้วโป้งเวลาที่ไข่จะตกเนี่ยไข่ก็จะมีการบีบตัว โดยอาศัยตัวสารตัวหนึ่งเรียกว่า prostaglandin สารตัวนี้หลั่งลงมาตอนช่วงกลางรอบเดือน จากการที่มีกลไกของร่างกายในการที่ให้ไข่ตกก็เรียกว่า LH surge นะเป็นฮอร์โมนเป็น neurohormone เป็นฮอร์โมนจากสมองตัวหนึ่งนะ ที่หลั่งลงมาอย่างมากมาย แล้วก่อให้เกิด prostaglandin มาบีบไข่ ไข่ก็จะแตกถุงไข่แตก ตอนนั้นก็มีปากแตรหรือว่าตรง fimbria หรือว่าปากท่อนำไข่มาคลุมใช่ไหมพอไข่แตก ก็หลุดเข้าไปไข่ก็จะหลุดเข้าไปในท่อนำไข่ สเปิร์มที่รออยู่ที่ท่อนำไข่ก็จะปฏิสนธินะกลายเป็นเด็ก แล้วมาฝังตัวในโพรงมดลูกนะประมาณ day 5ถึง day 7ประมาณนั้น ตอนนี้ก็คือว่าพอไข่ไม่ตกมันก็โตไปเนี่ยไข่พวกนี้เป็นไข่ชนิดที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราเอง มันไม่มีพยาธิสภาพอะไรนะฮะ ทีนี้มันก็โตได้อาจจะโตได้ถึง 10 เซนนะ functional cyst นะครับ แต่ถ้าเกิน 10 เซนก็ถือว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่ functional cyst นะครับ ตอนนี้คนนี้มีคนไข้คนหนึ่งนะอายุ 36 ปีนะมีลูกแล้ว ลูกอายุ 5 ขวบ คือตอนแรกตอนที่เธอมาเนี่ยมาเมื่อสัก 2 เดือนที่แล้ว มาที่แผนก ฉุกเฉินนะ โดยเรื่องปวดท้องน้อย ตอนนี้เขาก็ปรึกษามา เพราะว่าเขา สงสัยจะเป็นเขาเรียกว่าไส้ติ่ง แต่ว่าพอทำ CT scan ปรากฏพบถุงน้ำที่รังไข่ข้างขวา เขาก็คิดว่าเอ๊ะ มันเป็นจากถุงน้ำรังไข่เปล่า ก็เลย ปรึกษามาพอไปตรวจจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะ ไอ้ตัวนี้เป็น functional cyst คือมันไม่ได้มีสัมพันธ์กับอาการของคนไข้เลย นะ แต่ว่าเวลาเราเจอ functional cyst เนี่ย ถุงไข่ที่ไม่ตกแล้วโตเป็นถุงน้ำเนี่ยถุงน้ำหมายความว่ามันเกิน 3 เซนเราเรียกว่า cyst นะ ตอนนี้พอไม่ตกเราก็เลยให้กินยาคุมตั้งแต่นั้นมาคนไข้ไปรักษาเรื่องปวดท้องน้อยจากแผนกอายุรกรรมอะไรเงี้ย ก็รักษากันไป ในทางสูตินรีเวชเนี่ยเราก็ให้ยาคุมไปกิน 2 เดือน วันนี้คนไข้มาจำไม่ได้เลยนะก็เลย แต่ก็ซักประวัติเพิ่มเติมก็คือประจำเดือนเนี่ย มาประมาณสัก 2 อาทิตย์ละพอเราก็ต้องดูอัลตราซาวด์ติดตามเรื่องถุงน้ำ รังไข่ที่มีอยู่เดิมนะ คนไข้กินยาคุมมา 2 เดือนนะตอนนี้ยาเม็ดคุมกำเนิดยังไม่หมดนะอยู่กลางๆแผง พอเราดูอัลตราซาวด์เข้าไปปรากฏว่าถุงน้ำ ยังไม่แตก นะวันที่แตกเนี่ยคนไข้จะปวดมากนะ แต่ก็ไม่ต้องผ่าตัดแต่ถ้าไปเจอหมอบางคนที่เขาแบบ ไม่มีประสบการณ์พอเขาจะไปผ่าตัดคนไข้ก็ไม่รู้เพราะส่วนใหญ่ช่วงแรกประมาณ2ชั่วโมงแรกนี่ปวดแบบ รุนแรงมากเรียกว่านอนกุมท้อง นะครับ แต่ว่าพอเราผ่านไป2ชั่วโมงอาการปวดจะหายไป แต่เวลาเราดูอัลตราซาวด์จะมีน้ำในท้องนะครับ เป็น reaction fluid นะครับตอนนี้คนนี้ก็ มาตรวจก็ยังมีถุงน้ำอยู่ขนาดประมาณ3เซน นะฮะ ตอนนี้เราก็ถามคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยต้องการจะมีบุตรไหมคนไข้บอกต้องการจะมีบุตร ก็อย่างนั้นก็ไอ้ครึ่งแผงที่กินไปเนี่ยก็กินไปจนครบนะเพราะเราดูเข้าไปเนี่ยก็เจอเฉพาะถุงน้ำตัวนี้ แต่ข้างซ้ายไม่เจอ ไข่นะเพราะว่าพอถามไปถามมาอ๋อคนไข้ยังกินยาคุมอยู่ แล้วเรานัด6อาทิตย์ใช่ไหมฮะ เพราะไอ้ถุงไข่หรือ functional cyst เนี่ยมันจะปกติมันจะ ยุบตัวประมาณ 6-8 อาทิตย์ คนไข้ก็ บอกโอเคเขาอยากจะมีลูกก็มีลูกก็ต้อง คือมันเป็น inactive ของถุงน้ำรังไข่แล้วถุงน้ำมันน่าจะไอ้ไข่มันน่าจะเติบโตได้ตามปกติแล้วก็ตกตามปกติก็ กลับไปบ้านก็ หลังจากที่เราหมดแผงยาคุมแผงนี้เราก็ไม่ต้องกินต่อ พอต่อไปเราก็นับไป รอบเดือนของคนไข้แบบสม่ำเสมอ28วันเราก็นับไป12วัน เราก็เริ่มไปซื้อที่ตรวจไข่ตกจากร้านขายยามา หยดใช่ไหมไข่ตกวันไหน ถ้าเกิดว่ามี2ขีดวันไหนเราก็มีเพศสัมพันธ์วันนั้นแล้ววันรุ่งขึ้น อันนี้ก็จะ ท้องได้แต่ว่า หลังมีเพศสัมพันธ์คุณผู้หญิงต้องนอนพักบนเตียงประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าสเปิร์มเนี่ยหลั่งมาครั้งแรกจะเป็นก้อนเขาเรียกว่าก้อนเจลสเปิร์ม ก้อนเจลตัวนี้มันจะละลาย จะใช้เวลานะประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง นะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ แบบทำงานได้สเปิร์มอยู่ในก้อนเจลพอละลายเสร็จเขาจะต้องว่ายไปที่มูกของปากมดลูก แล้วก็ขึ้นไปรอที่ท่อนำไข่แบบที่ พูดไว้ตอนแรกพอไข่ตก ไข่จะถูกดูดเข้ามาในปลายท่อนำไข่ก็ปฏิสนธิ เสร็จแล้วก็แบ่งตัวแล้วก็เคลื่อน เข้ามาตัวโพรงมดลูกใช้เวลา 5-7 วันก็ฝังตัว หลักการรักษาคนนี้ก็ไม่มีอะไรเป็น functional cyst แล้วเป็น inactive คือมันไม่ทำงานแล้วไม่มีฮอร์โมนรบกวนแล้วคนไข้ยังมีไข่ สร้างด้วยเราก็ไม่ต้องทำอะไร นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนมัน active มันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเลือดออกผิดปกติได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียส พอหลังจากกินยาคุมอันนี้ครบแผงก็ปล่อยเลย ปล่อยก็ ซื้อตัว test ไข่ตกมาตั้งแต่วันที่12นับวันที่มีเมนวันแรกเรานับไป12วันแล้วก็ตรวจทุกวันตอนเช้า วันไหนขึ้น2ขีดก็มีเพศสัมพันธ์วันนั้นก็วันรุ่งขึ้น อันนี้ก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้ ส่วนไอ้ถุง functional cyst มันก็จะยุบไปเองเวลาที่เราท้อง